เอ็นดูหนักมาก เมื่อคุณแม่ตัวจริงอย่างดีเจต้นหอม ขอหลีกหนีความวุ่นวายในกรุงเทพ เก็บกระเป๋าบินลัดฟ้าไปพักผ่อนหย่อนใจที่ประเทศฟินแลนด์ งานนี้ภารกิจดูแลน้องปกป้อง จึงตกเป็นของคุณแม่จำเป็น อย่างรัศมีแข รับบทหนักตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า หาข้าวให้หลานกิน พาหลานเล่น ทำกิจกรรมต่างๆ กว่าจะหมดวันก็ทำเอาอ่วมอยู่ไม่น้อย แต่พอตัดภาพไปที่คุณแม่ต้นหอมเท่านั้นแหละ แหม่ยิ่งเห็นก็ยิ่งเอ็นดูรัศมีแขนะคะเนี่ย อยู่กับหลานทีไรมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้ชาวเน็ตได้ใจฟูอยู่ตลอดเลย ส่วนคุณแม่ต้นหอมเห็นเที่ยวได้อย่างแฮปปี้แบบนี้ แสดงว่าคุณลุงรัศมีแขดูแลน้องปกป้องได้เป็นอย่างดี ไม่มีขาดตกบกพร่องแน่นอน ถือว่า win-win ทั้งสองฝ่าย คุณแม่ต้นหอมแฮปปี้ คุณลุงรัศมีแขและน้องปกป้องก็แฮปปี้ค่ะ